นะครับบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานมาแล้วครับนักเตะทั้งสองทีมกำลังเดินลงสู่สนาม
เนี่ยครับทีมไทยวันนี้นะครับก็มาในชุดน้ำเงิน นะฮะเมื่อวานนี้นี่มาในชุดแดงนี่ก็มีหวาดเสียวกันบ้างนะครับกว่าจะได้สองประตูแต่วันนี้มาในชุดน้ำเงินที่เป็นชุดเก่งเลยนะครับของทีมชาติไทย ในขณะที่ทีมคู่แข่งอย่างกัมพูชาครับก็มาในชุดแดงนะครับ ครับนี่คือสิบเอ็ดตัวแรกนะครับที่เรานำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งผู้รักษาประตูนี่เป็นสมพรยศนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับพีรพัฒน์โนชยาสุวรรณพัฒน์อดิศรพรหมรักษ์นะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์พินโยอินพินิจนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมปกรณ์ครับนี่เป็นสิบเอ็ดตัวแรกของกัมพูชานะครับผู้รักษาประตูนี่เป็นอึมเสรีโรจน์หมายเลขสามสิบนะครับแล้วก็มีเสือวิศรปมุนีอุดมหวยพาลินนุปโทลาจันวัฒนากาพนีอิรัฐาสาริดันนะครับ เอาครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ฝั่งของทีมไทยโจมตีขึ้นมาทางประกรณ์เป็นพักเลยนะครับ
อาจจะสบายขึ้น ในสบายใจขึ้นนะครับในเรื่องของการต่อสัญญา
ครับ เอาครับบอลของทีมชาติไทยได้ยิงก่อนเลยนะครับนฤบดินทร์ เอาครับมาลุ้นดูกันว่าใครจะยิงนะครับ เอาละครับแล้วก็ปามุนีอุเดมยิงโอ้โหเรียบร้อยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห ยิงลูกนี้นี่ข้ามกำแพงนะครับเป็นประตูขึ้นนำของทางกัมพูชาเลยนะครับ
สุดยอดครับคือมุมเปิดแค่มุมนั้นแล้วก็ต้องยิง ระยะแบบนั้นน้ำหนักแบบนั้นแต่เขาทำได้ครับ โอ้จังหวะถอยนี่เหมือนโรนัลโด้เลยนะครับ
ครับ
ดูมุมนี้ชัดเจนครับโอ้โหมุมกริบเลยครับ
สมพรยศ
ทีมไทยช่วยกันสกัดโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับลุยขึ้นมาอีกแล้วครับทางด้านขวาลากตัดเข้ามาตรงกลางทันไหมลูกนี้เปิดเข้าไปโอ้โหทีมไทยสุวรรณพัฒน์ครับต้องสกัดขวานฤบดินทร์นฤบดินทร์เปิดโด่งเข้าไปไม่มีอะไรแถวสองไทยเก็บได้อีกครั้งหนึ่งครับธนบูรณ์ยิงลูกนี้โอ้โหต้องพุ่งปัดครับ
ต้องระวังนะครับ
เอาละครับนะครับแต่ว่าโดนอึมเสรีโรจน์ปัดได้ จังหวะ
แต่งเข้าถนัดเลยนะครับ
ฟรีคิกของทีมไทยกันนะครับตอนนี้ จะสามารถตีเสมอได้ด้วยฟรีคิกหรือเปล่าปกรณ์เปรมพักครับ จังหวะนี้เลือกยิงครับแต่ว่าแม่ต้องทิ้งตัวปัดออกไปนะครับ เร็วไม่ได้ธิติพันธ์เอาแล้วครับธิติพันธ์โฉบบอลไปได้หลบมาหนึ่งแล้วก็ไหลมาลูกนี้โล่งๆครับพินโยโอ้โหจังหวะยิงลูกนี้โดนสกัดได้
โอ้โห
ผลเปิดนี้เป็นปกรณ์นะครับลูกนี้ เลือกเปิดคืนหลังมานะครับจังหวะนี้พีรพัฒน์เปิดเข้ามาได้มงแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับนฤบดินทร์ ลูกนี้ขนานเส้นมาให้กับปกรณ์ปกรณ์มาที่นฤบดินทร์แตะแล้วเอาละครับเปิดแม่นไหมเปิดเข้ามาลูกนี้ได้มงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโอ้โหชยาวัฒน์
วันนี้ยังทำไม่ได้ดั่งใจเลยนะครับชยาวัฒน์ นะครับตั้งใจดีนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งดีครับแต่ว่าโฟกัสยังไม่ได้เลยครับ
เปิดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับปกรณ์ ปกรณ์เปิดเข้ามาเสาแรกลูกนี้ธิติพันธ์โอ้โหทิ้งตัวจะโขกครับแต่ว่าโดนลูกที่มันเฉียวเฉียว
บรรยากาศสดๆทางโทรทัศน์ด้วยนะครับควบคู่ไปกับทาง YouTube เกมในช่วงครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
เอาครับตอนนี้ทีมไทยมีเวลาอีกสี่สิบห้านาทีนะครับ ทั้งการไล่ตีเสมอก่อนแล้วก็แซงเอาชนะให้ได้นะครับมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับทีมไทยปกรณ์ พาบอลขึ้นมาเองเปิดเรียกมาเอาแล้วครับลูกนี้จังหวะนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งพินโยอินพินิจทำจนได้ครับโอ้โหนี่แหละครับ
โอ้โห ครับ
ความกดดันที่มีมานานนะครับในที่สุดก็ถูกปลดล็อกได้แล้วครับ
เพื่อนตำรวจส่งให้กับเพื่อนตำรวจนะครับ
ลูกเข้าชาร์จการวิ่งสไตล์คล้ายๆเลยครับ
ครับ ครับ
เพื่อนๆจะเรียกเลยครับว่าไมเคิลโอเว่นโปลิสนะครับ
ครับ คือก็โชคดีด้วยนะครับที่จังหวะเปิดผ่านมาแล้วมันแคนนอนนิดนึงนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาเข้าเท้าพอดิบพอดีเลยนะครับ
โอ้การออกมาของอึมเสรีโรจน์ไม่ดีจังหวะนี้ครับ
ครับ
ออกมาไม่ดีด้วยนะครับ
เอาครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจากจังหวะของทีมไทยที่น่าจะได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับที่พีรพัฒน์เปิดเข้าไปเจนรบครับโอ้โห โขกกดลงพื้นแบบเน้นๆนะครับเขาวัดหาจังหวะไหลมาที่ชนาธิปอีกครั้งหนึ่งเข้าสายถนัดยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้ซ้ายนี้นี่สร้างชื่อจริงๆซ้ายเนี่ยไม่ถนัดแต่ว่ายิงประตูสำคัญสำคัญได้หลายครั้งนะครับและเป็นประตูสวยๆทั้งนั้น
ต้องทำอย่างนี้บ่อยๆครับ
คือคุณพ่อ
รัฐา ต้องดูครับอืมเสรีโรจน์จะโดนอีกสักหนึ่งไหม ปกรณ์เปรมพักครับ เหลี่ยมนี้ยิงได้นะครับแล้วดูครับว่าจะยิงหรือเปล่าเลือกยิงครับลูกนี้แต่ว่าตรงตัว ปกรณ์ ไหลเข้ามาตรงกลางเอาแล้วครับตอนนี้ธนบูรณ์เข้าขวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับ
โอ้
กันอยู่ธนบูรณ์ธนบูรณ์ข้างหน้านี่ยังไม่มีใครนะครับกัมพูชารับลึกและลูกนี้เปิดมาอ้าวแล้วโอ้โหเกือบจะเข้าเหมือนกันครับพีรพัฒน์โอ้โหหลอกยิงครับ
โอ้ โห
ครับ
แต่ว่าอืมเสรีโรจน์นี่แกก็ยังบินปัดได้นะครับ
อ่า เรียกว่า ว่าออกมาไกลเส้นประตูนะครับ นี่ครับ จะหยอดสำเหลี่ยมเลยแต่ว่า
จังหวะครับ
ก็ทำยังไงก็ได้ครับให้บอลเข้าประตูนะครับสำหรับคนที่เป็นสไตรเกอร์โอ้โหลูกนี้หมุนยิงครับ
ไหลขวางเข้ามาให้ธนาสิทธิ์ธนาสิทธิ์ปล่อยให้กับชนาธิปลูกนี้ทำชิ่งมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายโอ้โหโดนปัดได้ครับโอ้โหลูกนี้ชวัฒน์ วีระชาติ
เป็นจิ๊กซอว์ที่เปลี่ยนมาแล้วถือว่าถูกตัวหนึ่งจุดเลยนะครับเกมของไทยดีขึ้นแล้วก็มีจังหวะแบบนี้ให้เห็นครับ
ครับ
โอ้พลิกแล้วยิงเร็วเลยครับ โอ้โหเสียดายที่ไปตรง
ธนาทิพย์ต้องแม่นกว่านี้นะครับให้มาที่พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ไหลมาธนาสิทธิ์ธนาสิทธิ์พาบอลขึ้นมาธนาสิทธิ์หลุดมาเอาแล้วครับให้กับทางพีรพัฒน์เปิดด้วยซ้ายเข้าไปแม่ลูกนี้ โอ้โหไปโดนผู้เล่นของกัมพูชามาจังหวะนี้ชวัฒน์แบกเข้าไปได้ชวัฒน์ลูกนี้ขวางมามาอยู่ที่ชนาธิปชนาธิปเข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับชนาธิปไหลเข้าช่องมาให้ธนาสิทธิ์ธนาสิทธิ์เบิ้ลเข้าไปโด่งโดนเอาละครับจับมาคืนมาให้ชนาธิปยังไม่ยิงแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคาน
โอ้โห โอ้โหลูกเวียงถนัดเลยนะครับนะครับแต่ว่ามาเทพีแห่งโชคไม่มาครับ
โอ้
ดูครับ
โอ้โหปัดลูกนี้ บอลค่อยๆเหินออกครับ
ครับ
ชวัฒน์ให้มาที่ชนาธิปเอาละครับชนาธิปลากตัดเข้ามาชนาธิปเปิดมาเอาละครับลูกนี้ได้บอลเจนรบยิงเรียบร้อยครับโอ้โหทำจนได้สองประตูต่อหนึ่งเจนรบของเราดี
โอ้โหนี่ครับ ประตูที่ รอคอยจริงๆครับนี่ครับคนจะแจ้งเกิดต้องแบบนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้
เรียกแขกอยู่นานครับ
ครับ
ไม่ต้องให้แฟนรอครับในช่วงสำคัญ
ได้ใน เวลาที่ต้องการไม่ให้คู่ต่อสู้นั้นแก้ตัวครับ
บทมาตลอดครับต้องการเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นครับ
โอ้แฟนบอลนั้นเฮทั้งสนามเลยครับ
โอ้โหแล้วเป็นช่องเดียวที่ต้องให้ครับ
ครับ
แล้วหลุดไปการแต่งบอลเหมือนจะช้าแต่ว่าก็ยังเอาเอาอยู่นะครับ
ดูครับ เจ้าตัวนี่จัดเรียงลำตัวแล้วก็การยิงประตูแบบ
ครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับ
จัดระเบียบร่างกายได้ดีมาก
คือต้องชัวร์เลยครับลูกนี้
ครับ โอ้โหไทยก็ต้องระวังนะครับลูกใบเหลืองนี่อาจจะมาได้แล้วก็โอ้โหหมดเวลาการแข่งขัน
ครับ
ยู ยี่สิบสาม ปีของไทยครับเฉือนชนะกัมพูชาไปแบบดราม่าเหลือเกินนะครับสองประตูต่อหนึ่งได้ประตูไทยแทบจะเรียกว่าในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายเลย